เกิดเหตุไม่คาดคิดพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะเฮ็ดกระสอบเข่าล้ม ตะกี้ว่าซักลักไว้ว่าบ่ให้อัน
ว่าบ่ให้มันปนติ
บ่ให้มันปนกันว่า มาผัดว่า ความเข่าอันกระสอบเข่าความลงพี่น้องเอ้ยเนาะว่ามาซอยแมงเตอร์ให้เราแล้วไว้ว่ายังตื้มบาดนี้เราสิให้หัวกระบาดนี่แหละนี่
กับอันเช้าเนี่ยมาแพ้เจ้าให้บุญเพื่อนทอนเด้อมือชิบคำกับ
โอ้แผ่บุญอันด้วยสู้สู้
จับหวานกันก็ได้
<laughs> บุญน้ำกัน
เออ
แผ่บุญกลางให้หน้าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าใช้เกิบนั่น
ดูดาว
ฮะ พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดคลิปเปิดภาพออกมากะ ยังหวานกล้าจวดจวดอยู่ยังบ่แล้วบ่กี่ว่าแล้วได้ได้อันนี้ เกี่ยวเพิ่นแล้วแต่หึงได้ได้อันนี้
ปาดบอกไปแต่ป้าไปให้มันนั่นก่อนยันว่ามัน
เห็นหวานแต่งหึงสิดอกเนาะ
เลยไปได้บ้านมัน
หวานเข่ายังอันนี้
เอาบ้านช่วงอันนี้ที่
หวานเข่ายังค่ะ
เข่าเดียวนะมีเข่าเดียวนะ
เข่ากลางบ่ ให้นั่นหวานแล้วแล้วบ่
ว่าแล้วนะบ่ได้แช่
ตัวนั้นบ่ได้แซ่บ่ตัวนั้น
เอาลงมาเช้านี่บ่ได้แช่ที่ว่าสิบ่ได้บ้าน
สองอันนี่แซ่บ่
แช่อยู่น่ะแต่งออกแล้วแต่
โอ้แต่งอกเลย นักส่งให้หวานสามให้ป้าหวานหลายแฮะ แต่งอกเลยเนาะข้าวเลย
แช่ขึ้น
หวานซอยบ่จ้ะ
บ่มีผู้ช่วยก็ดีเนาะ
แต่แต่จะกรุณานะติเฮ็ดได้เสียเนาะเอ้ยตะกี้ว่าเพิ่นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
ก็บ่ได้อันเอาลานถ่าอยู่แม่เพิ่น กำลังสิมาแต่ เมื่อเอาเครื่องไปท่านแล้วซ้ำเพิ่นว่ะ ท่านแล้วซ้ำแล้วก็เลย
ผู้น้องอยู่พุ่นอ่ะ
หึ
ผู้น้องอยู่
มันบ่ได้บ้านติจักหน่อยมันสิยังผู้น้องไปได้นี่
ได้โคกไปหม่องเดียวได้
จักหน่อยยังผู้น้องคักแล้วนี่นะ
สอบเดียวบ่อันนั้นจักเนาะ
หึ
หลายคนจักมาแบ่งมาบ้านแกนี่
ไปใส่สิอ๋อยังบ่พอว่าสิลงไปอีกบ่นี่ ฮะ
อันนี้ไปใช้นี่ ต้องอีบันนี้
อืม
นี่ก็
ว่าที่ได้นี่โอ้
เอาหม่องเดียวแล้วเลย
น้องเว้ย เนาะลูกเอามุงเดียวแล้วเลยได้สะนี่
มันลูกลายพ่อเนาะ
จักทั้งอันนี้ ว้ายมาแล้ว
ค่ะ
ผู้สิช่วยกะ
โอ้
เอาเอาใส่เดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อนมาวานก้าช่วยเอ่อปเตอร์ก่อนพี่น้องเนาะเอาทางเอาคู่ก่อน
กูสิบาทช่วยกัน
ผู้สิวานช่วยกะจ้อย เอาเอาเอาลงแล้วลงแล้ว
เดี๋ยวลง มาที่เธอคณะหมดแล้ว
ลง เดี๋ยวเพิ่งย่างไปอ้าเกือบก็เอาลงพุ่นน่ะ
มาทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่
เอานะแม่เกือบนะ เกือบจะเอาลงโอ้ยแล้วแล้วบาทนี่
อย่าบ้านไม่ลูกมาบ้านทั้งพี่
มวนเบิด เพิ่นมอบให้อันตะกร้าเพียงมันลงไปแล้ว
เดี๋ยวลงคือจุดน้อยที่นี่ได้นี่
อืมขึ้นมากันนะ ห่านเอาขึ้นแน่บัดนี้เอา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  กินเติมคาแน่นั่นเห็นบ่ เอาเอาเอากินเติมคาจอยได้บัดนี้เบิ่ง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  ไปเอาเพิ่นขึ้นก่อน
โอ้ยเนาะลงหมดลงมันขี้ตมก็
มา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 
ลงเนี่ย
อ่าใช้เกิบนั่น
ดูดาว
ฮะ
นี่
เฮ้ย ใช้เกิบไปเดี๋ยวแม่มาเอาด้วยแม่มาเอาไป
ฮะ
ให้แม่มาเอา
สาวดวงด้วย
น้องไปเนาะตั้งกล้องไว้ก่อนบ้านก้า ไปแมงเตอร์ก่อน
เห็นได้ลูก เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเจ้าบ่เห็นเราพดนะเล่นไปที่ไหนนะ เห็นไหมพี่
สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อเนาะโอ้ข่าวเราก็แตกกันยะอยู่
ไปพูดว่าตา
โอ้โอ้ ไอเตอร์เนี่ยว่าจับกล้องให้ป้าไอเตอร์ มานะ
ไอ้เจ้าบ่เนี่ยปะ
เออให้ของป้าแล้วตัวนี้
เอาปะไปไปยังจะคือหมูไทยให้จ้ะ
อ้าวไปให้ใช้ไหนแล้วเนาะ
เวทเวทก็ดาน
ไอ้คนอ่านได้ของแม่ตัวกับตัวนี้ของป้ากับตัวนี้
ป้าป้าลูกไปใช้อ่ะ
ก็บอกมาให้ป้าได้
ป้า
น้ำลูก
เพื่อนแหละ
เอาแล่นรถไถเอาไปเลยค่ะ
อยู่หันบ่ซะ คือว่าอยู่พี่บ่ มุดบ่ได้เข้ากูมันนี่
แค่เนาะ ข้านี่ได้อยู่จักเนาะ
เออทำเนี่ย
ได้เนาะ
ทำใหม่อีกละไปนี่นะ
ได้เนาะ
เอาไม้มาซักเลย
ตอนเนี้ย
เอาไม้มาซัก
นะ
บาดไกลกันไหม
แบบยังใหม่เขาไอ้เนี่ย
เอา ไกล ไกลเติบอยู่เพื่อนก็ก็มาพี่เลยทาง
แม่เอาไม่ซักเอาแม่ไม่เขา
เออซักไปสิ
มาได้แล้วแต่เริ่มไปมันนี่
อืม
ตรงไปเนี่ยแม่
ของป้า
ของป้ามัน เราให้เราไปหาไม่เองเที่ยวกับน้องใหม่เขาแล้ว
อ้าว จะมาให้ดีกว่ามาไม่เชื่อก็ได้
เอาขึ้นมาลูกเอามาเกือบตัวนะ เอาขึ้นมาเกือบตัวนะ
มาไม่ซื้อกับไม้ให้บ่ได้บ่
ไม่แต่กระป๋องเนาะ
เอาขึ้นมาลูกพ่อชิล่างนี่
คิดเอง อันยังวะ ยัง วาดเองเกี่ยวเองไอ้นี่ปะ
โอ้เจ๊เองเนาะว่าเองเจ๊เองแหละ
แม่คุณอะไร
มาพี่ลูกมาไหม
โอ้เหียบ่ได้น่ะ เอาทั้งปากมันลงหมดเนาะ
ว่าเจ๊คือผู้น้องอยู่แท้
เอาเขาบ่ได้ <coughs> เขาบ่ได้พัดวะ
จะเห็นบ่เห็นดอกยัง เนี่ยไปพุ่น
อืม
เอาไว้ดูพี่
ไปพุ่นอยู่ เป็นสนุกได้บ่เนี่ย
อืมวาดไปนั่นน่ะ เอ้ยกินปากมันลูก เฮ้ยจุกเอ้ย เหี้ยบ่ได้น่ะเป็นข่าวอันเดียวกันเบิดเลย
อย่าได้ค่ะเสียกัน
จักแหละจักมันข่าวเตี้ยจักข่าวหยัง ข้าวน้ำคู่นี่ข้าวตัวนี้เด้อจะพาว่านเด้อตัวนี้ เจ้าบ้านให้เบิดเด้อขาดผม เอามาอันนี้ก่อนมาเบิ่ง มึงไงเด้อเอ้ย เด้อเอ้ยนั่งเอ้ยยัง ยัง
ซักใหม่ไว้พี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเอ่อพันคนละแนวคนละพันเนาะ เอามาจาก คนอื่นน้ำแน่ น้ำมู ก็มากะ ว่านให้เดียวสองอย่าง ก็เลย ซักใหม่ไว้เนาะ ถึงนี้ ผู้บ้านให้นั่นรถดิ
ว่าลงให้ใหญ่เลยว่าเขาบ่ได้เสกกันบ้านให้นี่แล้วดีกว่า
เนาะ อืม แต่ก็ว่านให้เดียวเลยกว่า
ยันโมกนะออกอีดอกว่ะ
แต่ก็เขาอันอันนี้มาจากคนอื่นก็เอาไปว่านให้นี่สิ
อืม
นี่ก็มาว่านร่วมกัน
จักบ้านได้มาว่าบ้านแล้วเนี่ยเนี่ยเขาบ่ได้เสนะ เขาที่ตุ่มยันมันมาเขาเอาบอกอยู่
เสียนั่นสิได้ไก่จังหน่อยกับฝนตกมานี่ใส่ กันได้
ขับยังบอกเขาพันอันเวียดบ่อันเซ่
กับพัดชีวิต
ไม่ได้แช่ได้จะก่อนแบบบ้านก่อนมีน้ำ
นี่น้ำออกอยู่เลย
กินมะม่วงไม่นอนจะว่าลงท้องนะจ๊ะ
เกิดเหตุไม่คาดคิดพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะเฮ็ดกระสอบเข่าล้ม ตะกี้ว่าซักลักไว้ว่าบ่ให้อัน
ว่าไว้ปนดิ
บ่ให้มันปนกันว่า มาผัดว่า ความเข่าอันกระสอบเข่าความลงพี่น้องเอ้ยเนาะว่ามาซอยแมงเตอร์ให้เราแล้วไว้ว่ายังตื้มบาดนี้เราสิให้หัวกระบาดนี่แหละ โอ้ยเนาะ ยัดเราว่ายัดมันปนกันว่าซักลักไว้อ่ะ
ปนทำติ ไม่ได้ปนจังนี่
ยังเติมบาทนี่ผู้ อืมสะ
พูนอ่ะอายุอยู่
คุบคุบคุบ
นักงุ่มช้างก็ชอบเต้ลงหมองเดียวเลยมึงเนี่ย
วัน ว่านนอนแล้วเหรอฮุบลงมุงเดียวเลย สัตว์ว่า
บางแง่ลูกชายน่ะให้แม่ว่าบ่มีว่ะ โอ้
เออ
ยแบงน้อยแท้ดุไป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 ชอบมึงเอง
นะ
เออ
วาดลงมึงแน่เฮ็ดนั่น
สักแน่ดีเด้อเนาะ
กระสอบข้าวอันไหลลงนี่
เอาเด้ออาณาสาวัน
เอ้า อย่างเด้บาทนี่
กับอันเช้าเนี่ยมาแพ้เจ้าให้บุญเบือนทอนเด้อมือจิบคำกับตำหัวกระต้มเออเจ้าไปวางกันก็ได้ทุกตัว
อ๋อแผ่บุญอันด้วยสู้สู้ <laughs> บุญน้ำกัน
เออ
แผ่บุญกลางให้หน้าเลยพี่น้องเลยเนาะ
เพิ่นยังว่าได้วางเออยกไปที่คนอยู่ทงไห้ทงหน้าเนาะแพ้
<laughs> หัวอยู่ตรงไห้ตรงหน้าพี่ติ
ถ้าจะเป็นข่าวกลางคือกันบ่ด้วยใจบัดนี้เนาะโอ้ย ไว้น้อยจังที่แล้วบดชอบเครื่องนึง
โย ผู้น้องไป <laughs> ไปซูนกระสอบพี่น้องเลยเนาะนี่กระสอบเราตั้งไว้นี่รถ ไปซูนรถอ่าลงรถอุ้ย ลึกพลึกพุ่นหัวกันลกเลยทั้งนั้น
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เอามาปิ <laughs> แล้วแต่มันสิเป็น
เดี๋ยวแต่มันสิเป็น
แม่
ได้กินก็ดีเลยนะ ขอโทษขออภัยน้ำใส
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> สัตว์เนาะ เว้ย จุ่มอยู่หันได้บาน
ได้ปะ
เป็นก้อนอยู่นี่แหละ ว่าจะได้บอนเดียวอยู่ ว่าจะได้จุ่มเดียวอยู่ เป็นก้อนให้คักแล้ว เฮ็ดให้ได้เด้ยันว่าเฮ็ดบ่เป็น งัวกับพ่องัวกูนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ลุงน่ะ จะเป็นตะลุกได้หนึ่งว่านั่นบ่ลงได้นี่
อ้าวต้องก่อนพวกเราไง
นี่น่ะ
ก่อนเข่าเลยนะ
อยู่ฝานะ
ฝาเขาไปใช้
นี่นี่เอาบ่เห็นเนี่ยที่เขายังนี่
เอาคอยเทของเราก่อนมานี่พี่น้องเอ้ยเนาะที่นี่ไปเฮ็ดของเราก่อน
ปั่นไปพูดได้เถอะ
ลงเราเก็บได้ทางนึงพวก เราเว่าอยู่ว่าเราหมายไว้อยู่ยันว่า
ยันฝนยันฝน
<laughs> โอ้ยยันมันฝนยันมันฝนยังไปเฮ็ดของเรา เฮ็ดของเราเต็มหมด ไม่แห้งนะ
ก็ชำเข่ากลางคือกันใช่แล้ว
มันเข้ากลางอันเดียวกัน
อันเดียวกันกับข่าวตั้มข่าวชูงกับเว้นอีกแล้ว
อะไรเนาะ มาไหม ยันบ่เป็นคือทั้งซีเมนต์อันเดียวกันนะยันเขาเตี้ยคือกันน่ะ
เอ้ย น้ำแข็งไว้ตู้แน่
ยันเขาอันทำเตี้ยคือกันมาจ้ะ เบิ่งหมากมันกะ
จักแล้ว
ขาวคือกันอยู่ตัวนี้แต่ว่ามาแต่ละนะ
อืม
ฮะ อันเดียวกันนั่นแหละ
ขาวคือกันอยู่ห่างจากมันสิแบบไร
โลได้ เขาโลแม่นเขาพันเฟสเนี่ย
อืมจะพาจะไปดอบ่
บ่บ่แม่น
ยังซะ
เข้ากันปะ
บ่แม่นเลย
เป็นข้าวเตี้ยชื่อนี่บ่
จะขาชูง
เข้าทางนอกนะ
ท่านสูงบ่
บ่เตี้ย
นี่ว่าบ่แม่นจะถามบ่เตี้ยบ่ว่าบ่
เอ้า
ว้าย
คือว่าสูงว่าเขาพันสูงว่าว่ะ
ไงนะ
ก็บ่เนาะ
ไม่จะเอาใส่ก็เรียก
ไปไปทางหน้า ไปแม่เตยโลไปนี่
เอาบาทนึง
ไปเลย
แต่กับบาทได้จากหอบ
ผมไปไปดูมันเปื่อยลูก
ไป
เราคิวอะไรด้วยเว้ย
ติดก่อนก็ได้
โอ้นี่
เอา ตามหลังกันครับอันนี้ก็เป็นนี่เตอร์กัน ตามหลังเด้อ
แต่เธออยู่บ่อนทางกลาง
ให้มันแล้วไปหัวเดียวเลยปะ
ป้าบ่เทิงทำแจ้งแล้ว
กลางบ่กลางเข้าก็ลงไปนี้
โลอีบอน
ภาคกลางเลย
<laughs> หายบักใหญ่ปะ
อืม
เออย่างกลางนั่นเลย มาคอยสิไปคนนี้กลางรีบ
กลางบ่
ว้าย
แล้วก็มาวิทย์เลย ปาดตามหลังกันไปเลยมันแล้วเที่ยวเดียวเลย
อืม
ตอนนี้บ่อ่ะกลางนี้
นอดแล้วบ่กลาง กลางได้
กลางเองกันแหละ เถาเบิ้งหาย่าน
อู้ลม ลมหมองนั่นเลย
บอลตะลุกนั่นบ่
ของรถเพิ่นข้าวนั่นเลย ทำกี่ที่นะ
โอ้ยจังหน่อยฝนตกลงมานี่นะ
จักเลยสิ
ให้คักแล้วจะมานำวัด เมื่อฝนมาเลย โหอยู่เด้อฮะ ฟองอยู่เด้อ
เป็นบ่อนนะหยุ่งหยุ่งบ่ได้
เมื่อคืนนี้ฝนตกบ่แม่
คืนนี้ไม่ได้ตก
ว่านนี่ตกไงหนึ่งนะว่านนี่โอ้โหมันแต่มันน้อย
ว่าในตกบ่ว่านี่ไม่ได้ตกหรอกว่า
วันเว้นเด้
ตกหน่อยนึงเนาะ มันกำลังสีไม้เด้ เป็นตะลุบเป็นตะลุบอยู่เลยค่ะว่ามันแดดแค่นี้เนาะพอได้เปล่งน้ำ ออก
ไม่เลยก็เน่านะสำคัญ
ตกไม้เลยเขาแห้งแล้ว ว่าแช่อยู่คือปูอยู่ที่
เอาข่าวดูปะ
เอาไปได้ออกว่าจ้ะ เอาปูเจออ๋อ อ้าวในหัวก็ลงแล้ว
จะคนลงหากินอย่างนะ
โอ้จุ จักเนื้อจักงัวไปจักจังลงไปแล้วพู
ให้เป็นจามาปี้มั้งคะ
เด่นสมปีแล้ว จักงัวจักกล้วยลงเป็นสนานอยู่ไงจักน้องหากินยัง
เฮ้ยเฮ้ย
เห็ดหัวไว้เด้อบัดนี้ วาดแล้วเห็ดหัวไว้เด้อ
แม่ว่านแต่ไฮนี่บ่นี่หรือว่าไฮพุ่นบ่
เราวาดแล้ววาดแล้วชุดเลย
อืม
แล้ว
ต้นก็ต้นก็ หวานเลยเนาะ
ตกเลย
ตกแท้
ฝนที่ตกกันแล้ว เมื่อฝนอยู่ วาดหลายเด้อทางกลางเที่ยวมันนั่น บ่มี
ๆเนี่ยทั้งนี้ยังเลย
ทางกลางยังไม่ลง นัวห้องสนั่นอยู่
โอ้ยเกิดตกขนาด อืมโคจิรอหลายซ้ำนะ
หาคุดหน่อยไปไหมทางอ่ะ
มันอยู่ข้างหน้าดิ
ก็น่าไปคุดน้ำไห้หน้าคุดเด้อแถวนู้นแถวนี้
แดด
เห็นบ่หอยตีน ฮะ ผ่าอีกรอบแล้วเนาะ ผ่าหลายห้อย <laughs> ขนาดห้อยก้นกันไอ้ก้อยงอกันยังพอแห้งนะ มีห้อยก้นอีก จอดกันบัด แม่นบ่ลงนี่บ่จริง จักหักขาห้อยตีนจักของบัด หมอไม้ไว้เนาะ หมอไม้ไว้คือไอ้เตอร์นี่ อืมเขียนนี่ยาวเหรอ อะไรคิดอยู่เนาะเขาบอกว่านี่บทที่นี่ก็พอแต่ แต่ความสิบอกแหละ ว่านเครื่องที่อยู่ สอบเครื่องพี่น้องเราให้นี่ ได้สอบหนึ่งกับเครื่อง ให้บักไง ฮะ
เพื่อนกเพื่อไก่
เออ นั่นแหละแต่กับ เขาเจรถอันเขาอันบริพัตร เอาเขาปลูกย่ำไรก็บริพัตร แต่ เอารถ เอารถบ้านรถ ไปอีก คู่นี้
ไปทางไหน
เดี๋ยวนี้คนละคู่ นี่กัน เขี่ยชุดใต้บัดนี้ชุดใต้
มันจะไหม เขียนหอมอีกได้
ลงอ่างนี่เดี๋ยวเนาะ
บ่ทอน
เดือได้นี่ เดือ โอ้โอ้ โอ้กระสอบกันเนาะ เกี่ยวเบิด หน้าเนี่ยมันง่ายนั่นไป
โอ้ยบอกนั่นนอกไก่
อีกเที่ยวนี้ เที่ยวสุดท้ายบัดนี้
เอาจับเชือก
ทำสิออก
เอ๊ะทำเฮ็ดว่ะ
ซึ่ง
ทำสิทีติ จักแล้วแหละเนาะยันว่าเขาเฮาบ่ได้นั่นก็แต่ว่าบ่ นั่นจักต้องรอเบิ่งอีกเนาะต้องรอ เบิ่งวัดออก
เบิ่งตอนออกแล้วที่
เบิ่งตอนออกพุ่นแหละที่ห่างก็ได้ แต่เก้าให้นี่นั่น บอน บอน <laughs> บอนที่ก็ที่บอนห่างก็ห่างได้ไงนี่ เคยเห็นเด้เห็นไหม
บนสูงก็สูง
บอนบอนงามก็งาม บอนนั้น ได้กับลองอยู่ได้บอนถ้าเป็น บอนแบบมีน้ำไปสิกะงามแน่เนาะ ถ้าเป็นบอนนูนๆคือแต่แบบนั้นกะ บ่อยากงามเด้ เขาอันรีบนี่ก็สู้น้องอยู่เขารีบอันเพิ่นปั่น ยาวไปก่อน เห็นยาวไปก่อน เออ แต่ว่าบ่มีกลางไปจักเนาะเพราะว่าเฮาวัน ปะเตอร์ก็ลงอยู่ วันจังหวัดไกลๆเออ
เฮ็ดแขนยาวๆแล้ว
ไป งัวสิลงเดี๋ยวพุ่นน่ะได้งัว อืม ก็จะบอก แล้วแล้วบอก เบิดได้ทางทางทั่วแล้วบ่ทาง
แม่ปีกายนี่บ่หรือว่าปีซืนนี้เฮาแล้วอยู่ไร่เดียว
ปีอะไรก็ได้อยู่ไห้นี่นะแม่วาดของแม่กล้าลูกกล้าออกจากไห้นี่ ปีกายนี่บ่คือปีชื่อนี่เท่าแล้วอยู่ไห้นี่นะเพิ่น ปีใดก็ได้อยู่ไห้นี่ โอ้ยมันเด็ดเนาะ บ่ได้ว่าทางไหนวะ
แล้วบ่ได้
อ้าวเรียบร้อยค่ะ อึ๊บ น่ะจักสิไปที่อยี่มองได้บาท รอเบิ่งเวลาออกพู้นแหล้วตอนออกพูตอนนี้ยังบ่ฮู้เพราะบ้านอยู่ในน้ำเนาะ บ้านแต่เก้าก็ คนที่บ้านห้างนั่นแหละบ้านก้าบ่งาม
นี่งามค่ะเด้อ
ถ้าเกิดอะ
จากน้ำหน่อยช้าๆอยู่ก็กลับมาบ้านเด้อ
คนบ้านช่วยวะงามเลยเนาะอ่ะก็ เรียบร้อยเอาไว้กู เคาะ ทางเรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยแล้วบัดนี้ไป มีแต่ถ่าให้เมื่ออื่นก็เฮ็ดหัวเนาะ เฮ็ดหัว เฮ็ดหัวอันย่านงัวนี่แหละเพราะว่างัวก็หลายหลาย งัวชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นก็ท่านได้ผูกเนาะกับงัวแม่น้องเตอร์พ่อนี่แหละเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเลยเนาะมาบ้านกะซอยปะเตอไปเฮ็ดข้าวเฮียใส่ให้เล่าอีกเนาะ <laughs> แต่ก็เสียใจเลยพี่น้องเลยเนาะจักเราสิดีใจหรือว่าเสียใจแหละ
มาซอยดิ
ว่ามาซอยหักเป็นเฮ็ดคนข้าวเล่าเฮีย แล้วพี่นี่ก็ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะสบายดีเด้อไปแล้วไปแล้วพี่น้องเลย